สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมก็พาพวกเรามาที่ร้าน เฮงหอยทอดชาวเลกระทะยักษ์ มาแล้วเรามายืนดูก็ทอดเลยดีกว่า นี่ ทอดกันใหม่ๆเลย กระทะยักษ์จริงๆนะครับเบอร์เลอร์เลย ต้ม
สามนางรมหนึ่งออน
หอยทอดกระทะยักษ์
80 บาทครับ ทานนี่นะครับ มีคู่มาใหม่หนึ่งครับ
อ๋อมีหอยแมงภู่ด้วยหอยแมงภู่แล้วก็หอยนางรมด้วย โอ้
คุยกับเขาว่าคู่มาใหม่
นี่ หอยนางรม
มีคู่อีกหนึ่งแล้วก็ไอออน
นี่เร่งไฟเร่งไฟ กำลังกินเลยนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ กำลังกินเลย นี่จะลง อีกวงหนึ่งแล้ว หอยแมงภู่ นั่น โอ้โห นี่ เขี่ยไอเศษ มาเก็บไว้ข้างๆ
ผู้พิเศษมาใหม่หนึ่ง
นี่มีหอยแมงภู่พิเศษด้วย โอ้ โอ้ มีราดให้มันแบบ ข้างๆ เป็นเหมือนขอบมันอะ เป็นขอบมัน นี่
ครับสั่งได้เลยครับ ดูเมนูก่อนได้ครับ
ส่วนด้านนู้นเขาก็เตรียมใบตองแล้วก็ถั่วงอกวาง อ๋อนี่ทำเป็นขอบ นี่ เป็นแพร
ผู้ใหม่สองจานกินเลยนะครับ
เป็นแพร เป็นดาวๆแฉกๆเลย
หมดนะครับหอยนางรมครับ ไม่กู้หมดแล้วครับเหลือหอยนางรม
ยืนหน้าร้านนี่หอมฉุยเลยนะครับ นี่
ตอนนี้เหลือปลากระพง
เทขอบเขาเรียกว่าราดขอบ
กุ้งทอดพริกทอด
นี่ให้มันสุกไวๆ เอาน้ำมันร้อนๆราดลงไป นี่แล้วเขาก็เตรียม ใบตองเตรียมถั่วงอก ใส่จานแล้วก็มาวางโป๊ะลงไป นี่ วางลงไปปุ๊บ นี่ ใหม่ๆร้อนๆ เรียบร้อย 1 2 3 4 5 6 นี่ พิเศษ
270 บาท
นี่ หอยนางรม ใส่ต้นหอม นี่ใส่ซีอิ๊ว ใส่น้ำใส่พริกไทยโอ้ แซ่บแน่นอน ปึ๊บ นี่ นี่เสร็จออกมาเป็นอย่างนั้นเลย
94ครับ
ไปวางนี้ ลูกค้ามารอรับคิวไปเต็มหน้าร้านเลยดูที่เนี่ย นี่ ราดแป้งก่อน ราดแป้งเป็นพื้น ราดแป้งเป็นพื้น คนเยอะแยะเลย
95ครับ 94ครับ94
นี่ โอ้ ทอดไข่ หอมๆเลย
อะไรครับสั่งได้เลยครับ แมงผู้หมูนะครับเหลือหอยนางรมครับ หอยนางรมปลากระพงเนื้อปูครับกุ้งทอดกุ้งทอด ทานนี่นะครับ120ครับ ทานนี่นะครับ 92ได้นะครับ ครับ
พูดถึงนอกเหนือจากงานนี้ร้านนี้มันมีอยู่ตรงไหนอะครับ
มี9 สาขาค่ะ
อ๋อมี9สาขา
ที่เจริญนครอ่อนนุชเอกมัยทองหล่อเอ้ยไม่ใช่ทองหล่อ
แมงผู้หมุนนะครับ
ซอยสี่
อ๋อ
เหลือนางรมซีฟู้ดทอด
อ๋อก็คือใช้ชื่อนี้เลยใช่ไหมครับถ้าเกิดท่านผู้ชมทางบ้านนอกเหนือจากตรงนี้ถ้าเกิดว่ากินแล้วอยากจะตามไปก็คือ9สาขามีเลย
มีเลยครับ เป็นผู้พิเศษครับนางรมซีฟู้ดทอดครับ
ขอบคุณมากนะครับ จะมี
ผู้พิเศษนางรมซีฟู้ดทอดเอาหลวดสองครับ
เอาหอยแมงภู่อะค่ะ
แมงผู้หมดครับ
อ้าวมีอะไรอะคะ
เหลือนางรมครับ
หอยนางรมหอยแมงภู่
อันไหนอะราคาไหนอันนี้เหรอ เอานางรมก็ได้
ผู้ทอด 80-100 บาท
เท่าไหร่อ่ะ
120ครับ ทานนี่นะครับ
นี่มีทะเลด้วย อันนี้เป็นทะเล เฮงหอยทอดชาวเล กระทะยักษ์ โอ้นี่ไง มีเจริญนคร 17 19 เอกมัยเดอะอิมโพเรียมอ่อนนุช โชคชัย 4 ซอย 4 ถึง 6 บรรทัดทองแล้วก็ตลาดสดธนบุรีโอเค อ๋อในวันแบงคอกก็มีด้วยใช่ไหม อ๋อเห็นไหมล่ะ ขอบคุณนะครับ นี่ ขอบคุณมากครับ นี่มีหลายสาขาเลย นี่ ก็เป็นร้านเฮงหอยทอด นอกเหนือจากตรงนี้ก็จะมีอีก 9 สาขา อยู่ในวันแบงคอกก็มี ยังไงก็ฝากพวกเราที่เข้ามาดูช่อง ที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เป็นกำลังใจให้กับผมนายวิโรจน์นะครับ แล้วก็ว่างๆก็ค่อยมาคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ได้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย